สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance แบบพิญญานะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่แห่งจิตวิญญาณ Synchronicity พลังงานนี้เนาะขอให้เป็นพลังงานบุญพลังงานบวก ขอให้ได้ส่งถึงเพื่อนๆ ได้ทัชได้ ให้คลิปเด้ง เพราะเราไม่ได้แบบจ่ายค่าอะไรให้ช่อง เพราะฉะนั้นก็ขอให้คลิปเด้งไปถึงนะคะ สาธุสาธุค่ะ แล้วอยากจะลองดูเพื่อนว่า เขาก็ไม่ได้เก็บเงินเยอะนะค่าอะไรพวกนี้แต่ว่า อยากจะลองดูว่าถ้าปล่อยไปแบบเนี้ย จะประมาณไหน ปล่อยให้เขาเติบโตของเขาเอง เพราะวันหนึ่งเราจะได้กลับมาบอกเพื่อนๆที่เขาไม่มีศักยภาพที่ต้องมาเปย์อะไร คือเขาจะได้ เอ้ย นี่มันเป็นช่องทางหนึ่งนะ วันหนึ่งที่ อาจจะเกษียณอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ วันหนึ่งที่เกษียณแล้วอยากจะ retire แล้วก็ยัง มีอะไรที่มันเป็น อีกทางหนึ่งเนาะได้ทำคืนสู่สังคมแล้วอาจจะมีอะไรเล็กน้อยที่มาเป็นค่าโทรศัพท์มาเป็นค่าโทรศัพท์ มาเป็นค่าอะไรเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆได้ลงทุนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็ขออนุญาตคารวะครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอก Princess โอ้โหใบแรกที่ตกมาไม่ทันดูเคาะได้ไหมอะ ว้ายดีงามค่ะนะ ขอไปเพื่อนๆนะคะ เป็นแบบ อะไรนะ อยู่กับลูกๆวัยรุ่นนะคะอยู่กับลูกๆวัยรุ่นวัยรุ่น10กว่า20ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่มหาลัยอยู่มัธยมปลาย ก็เลยจะมีความ ว้าวๆอะไรไปเรื่อย อย่าถือสาหาความนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็จะมีสไตล์ของท่านเองเนาะเรา communication เราก็จะมีสไตล์ของเรานะ Creator พลังงานสร้างสรรค์ Finder of Lost Thing อีกอย่างค่ะ ด้วยเวลาอ่านเนี่ย ไม่ได้ใส่แว่น ไม่ได้ใส่แว่นก็ เพี้ยนไปก็สมาอภัย คนเหนือเขาบอกสมาอภัยนะคะ Fortune โชคลาภวาสนา กงล้อแห่งโชคชะตา โอ้ยดีงาม ช่วงนี้เพื่อนๆสังเกตไหมอ่ะ คือไพ่ขังก็ออกคำว่ารวย เมื่อคืนเปิดเล่นๆก็มีคำว่ารวยออกมา เพื่อนๆส่งพลังงานให้เพื่อนๆนะคะ คือดีงามมากเลยอ่ะ คืออยากได้พลังงานดีๆให้เพื่อนๆอ่ะ โหย สวยงามตกไหมคะ ไม่ตก โอเค ไม่ตก ไม่ตก วันนี้ไม่ตก ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอก ผ่านพลังงานไพ่ Synchronicity ในวันนี้คะ เป็นพลังงานที่ ขอหนึ่งที ขอบพระคุณ ขอบพระคุณเบื้องบนนะคะ ให้พลังงานของแบบ Abundance Princess พลังงานเจ้าหญิง เป็นพลังงานที่ เพื่อนๆรู้เท่าทันจังหวะชีวิตค่ะนะ มี Fortune ขึ้นเนาะ แล้วก็ แน่นอนทางธรรมกับทางโลกสมดุลเห็นไหม เห็นขาวดำเห็นหยินหยาง เห็นพลังงานที่สมดุลไหมคะ พลังแห่งธรรมและโลกนี่แหละสมดุลนะคะ พลังแห่งเจ้าหญิงคือจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ มาก็สีขาวเนาะ บริสุทธิ์อ่อนโยน เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรี เพื่อนๆเห็นเขาไม่เร่งไม่รีบนะ ไม่ฝืนชะตา เรียกว่าเพื่อนๆคือผู้หนึ่งที่ไม่เร่งรีบ ไม่ฝืนชะตา หากยืนอยู่กับคุณค่าของตัวเองนะเนี่ย มั่นใจมีมงกุฎด้วยนะ ยืนอยู่กับคุณค่าของตัวเองค่ะนะ ส่วนวงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยมิได้หมุนเพราะดวงนะคะ เรียกว่าหมุนเพราะความพร้อมของจิต ผู้ที่รู้จักอ่านสัญญาณนะ อ่านสัญญาณของอนันตจักรวาล ฟังเสียงอนันตจักรวาล หรือฟังเสียงปิ้งแวบ ฟังเสียงเล็กๆในหัว ที่เป็นเสียงพลังบุญพลังบวกเนี่ย เสียงแวบเนี่ยนะคะ คือ มองเห็นโอกาสในทุกความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะนะคะ นิ่งดูรู้ปล่อยไปนะ นิ่งสงบสยบเคลื่อนไหวอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นพลังของการรวมกลุ่มคือการเก็บเกี่ยวบทเรียนนะคะ ทั้งจากผู้คนเรียกว่าเหตุการณ์หรือความสัมพันธ์นะคะ คือรวบรวมพลังงานอันนี้จะเป็นพลังงานสีสันที่ซับซ้อนเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นถึงอะไรรู้ไหม มี gratitude มา เห็นถึงความกตัญญูที่เปิดประตูแห่งพรให้เพื่อนๆค่ะนะคะ สวยงามมาก เป็นนกเป็นดอกไม้อะค่ะนะคะ ทุกคนจะชอบเรื่องธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติใช่ไหม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆชาวช่องผู้ที่เข้ามาคือผู้ที่มี gratitude คือผู้ที่มีความกตัญญู เมื่อผู้นั้นมีความกตัญญู ประตูแห่งพร ประตูแห่งบุญวาสนาโชคลาภ ก็จะกล่าวขอบคุณแม้ในวันที่เพื่อนๆยังไม่สมบูรณ์นะ พลังแห่งการไว้วางใจ trust กางปีกออกเลยนะคะ จะกางปีกเลย พาใจเพื่อนๆก้าวข้ามผ่านทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะกลัวกังวลสงสัยคับข้องใจเสียใจทุกอย่างไรก็ตาม ในอดีตมันผ่านพ้นมาแล้วนะ อนาคตก็ยังไม่มาค่ะนะ เขาพาก้าวข้ามในปัจจุบันขณะนี้ล่ะค่ะนะคะ เราท้ายที่สุดเห็นอะไร นี่เห็นความอ่อนโยน แน่นะ เนี่ยแหละความอ่อนโยนคือปัญญาอันสูงสุดเลยค่ะ อ่อนโยนต่อตนเองก่อนนะคะ แล้วอ่อนโยนต่อผู้อื่น เห็นได้จากอะไรเพื่อนๆชาวช่องเราน่ารักมากเลยอะเราเห็นเลยว่าแบบเราดึงดูดผู้คนที่มี มีวุฒิภาวะ มีความคิดดีๆ มีพลังงานดีๆทำให้เพื่อนๆชาวช่องเนี่ยเขาได้รับพลังงานดีๆไปกับเพื่อนๆด้วยเนาะทุกๆคำพูดของเพื่อนๆนะคะ จะส่งกำลังใจให้เพื่อนชาวช่องด้วยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นท่านคือผู้ที่อ่อนโยนต่อตนเอง อ่อนโยนต่อผู้อื่น อ่อนโยนต่อหนทางชีวิตที่เพื่อนๆเลือกเดินค่ะนะคะ เป็นสารจากปัญญาทางธรรมแทงโลกเมื่อใจเพื่อนๆไม่แข็งกร้าวต่อโชคชะตาอ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอไม่ฝืนไม่หนีแต่ร่วมเต้นไปกับจังหวะอนันตจักรวาลเมื่อนั้นโลกจะไม่ใช่บททดสอบนะ หากโลกคือครูผู้รักและเมตตาต่อเรานั่นเองค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ในแรง สั่นสะเทือนที่อนันตจักรวาลมอบให้พวกเรา ขอเพื่อนๆได้รับซึ่งพลังงานดีๆในทุกๆวัน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพังถึงซึ่งอริยทรัพย์ทั้งทางธรรมและทางโลกฉับพลันทันใดฉับพลันทันใดฉับพลันทันใดนะคะสาธุสาธุค่ะแล้วเจอกัน